อ้าว อยู่ที่ทำงานอ่ะสิ
เพื่อมีแฟนคลับเขาไปหาจุมตรีอ่ะช่วยบอกก่อนดิว่าจุมจีอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ทำงาน
แถวไหนอ่ะ จังหวัดอำบล
สำโรง
สำโรงตลาดอะไร
ตลาดใหม่สำโรง
ขึ้นไป
ตึกโจนาธาน ตึกโจนาธานชั้น2
เลอ จะเจอแน่นอนจุมตรีกี่โมงกี่โมง
ถ้ามาก็มา อยู่บนตึกนี้ก็9 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง
ทุกวันไหม
ถ้าวันไหนหยุดก็ไม่มา
อ๋อถ้าวันไหนหยุดไม่มา ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็คือว่าหยุดไม่ได้มาอยู่บ้าน
ถ้าไม่มาอีกแล้วอ่ะ
ถ้าไม่มาอีกแล้วก็คือ อยู่บ้าน
ถ้าไม่อยู่บ้านอ่ะ
ไปเที่ยว
ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะ
ละสังขารเลย
เฮ้ย มีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับบ้างว่าคนแฟนคลับตอนนี้โหรู้สึกฮือฮากับ จุมจีปาร์ตี้เหลือเกินนะมีอะไรจะบอกถึงลูกๆหลานๆบ้าง
ก็ขอให้พบให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆให้ถูกรางวัล ให้ถูกรางวัล ให้หายใจเข้าได้ หายเข้าได้หายออกได้
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันพาเสียนนี่หว่ามันเป็นรหัสเลยนี่หว่า
<laughs>
เฮ้ย
อ้าว ให้ขอบคุณภูมิต้านทานของตัวเอง
อืม
ที่ปกป้องคุ้มครองตัวเอง ให้พ้นจากโรคภัยทั้งหลาย แต่ว่าถ้าจะให้พ้นจากโรคภัยทั้งหลายต้องทำร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆเป็นแฟนคลับ ทำร้อนรู้แล้วทำเลย
ไอการหลีตาข้างหนึ่งเนี่ยคือการโกหกหนึ่งอย่างแล้วก็พูดจริงหนึ่งอย่างเหรอ
ไม่โกหกหรอกแสงมันเข้าตานี่ไงแสงมันสะท้อนมาทางนี้ไงพอลืมตาเส้นนี่ไง
อ๋อ
มันเป็นโมเมนต์ของจุมจีเอง
ตลกก็เราเนี่ยตลกมากนะ
เล็กๆน้อยๆ หัวใจจะได้ชุ่มชื้น
เท่านี้ไหม
เท่านี้ค่ะ
หัวเราะอีกที
ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ
หัวเราะอีกที
โอ้แค่ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
อีกนิดนึง
<laughs> <laughs>
นี่ขนาดแค่นไม่ไหวนะ
พอแล้ว แค่นจะไม่ค่อยไหวแล้ว <laughs> โอเค บุยบุย
จะใส่อะไรนะ heartbeat หน่อย
Heartbeat คือไงอ่ะ
mini heart อ่ะ mini heart อ่ะ
อ๋อ mini heart นี่
เออ ให้นิ้วกะ
รักทุกคน
เออ
รักทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วติดตามมีบุญอีกนะคะ มีบุญจะมีทิปดีๆอยู่เสมอเสมอค่ะ ติดตามนะคะแฟนคลับทุกคน มีบุญดีใจมากเลยที่มีแฟนคลับเป็นเพื่อนเนี่ย เพราะมีบุญเป็นโสด <laughs> มีบุญไม่มีลูกไม่มีเต้านะคะ เพราะว่ามีบุญเป็นหมันแต่สาวๆแล้ว ยังไงก็เข้ามาดูแลมีบุญในทิปนะคะ มีบุญจะได้ชุ่มชื้นหัวใจค่ะ บุยบุยแล้วพบกันใหม่ค่ะ
จุมจีจุมจี
<laughs> ว่าไงจ๊ะ
บอกตีว่าเดี๋ยวถ้า มี True Wallet แล้วก็ support มานะอย่างงี้
อ๋อเล็กๆน้อยๆเลย support มีบุญน่ะเหรอ
ใช่ใช่ True Wallet เขาเรียก True Wallet
อ๋อ True Wallet นะเรียกไม่ค่อยถูกอะ
เออ support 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 supporter
support อ๋อ supporter
เออ
จะเตะค่ะขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ เล็กๆน้อยๆเต็มใจที่สุดค่ะไม่ต้องมากมายนะคะ
แค่นี้
<laughs> แค่นี้นะคะ บุยบุย